ตอบโจทย์เรื่องการเดินทาง ด้วย Aukey Travel Kit ที่ WEMALL สวัสดีครับ ผมเอกจาก WEMALL นะครับ วันนี้ WEMALL นำ Product มารีวิวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้สิ่งที่เราจะนำมารีวิวให้ฟังกันก็คือเป็น Travel Kit นะครับจาก Aukey สำหรับปัญหาในการที่เราจะเดินทางท่องเที่ยวในแต่ละครั้งนะครับ นอกจากเสื้อผ้าที่เราต้องพกไปนะครับ ยังมีแกดเจิตยังมีอุปกรณ์ติดตามตัวหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์กล้องเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ เอ่อเราก็จะเจอปัญหาเวลาเราเดินทางไปในต่างประเทศ หลายๆประเทศเนี่ยใช้ระบบไฟฟ้า ระบบปลั๊ก ระบบการเชื่อมต่อไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือว่าปัญหาที่เราเจอคือปลั๊กที่เอาไปจากประเทศไทยไม่สามารถไปใช้ได้ที่ออสเตรเลีย ไม่สามารถไปใช้ได้ที่อังกฤษ แต่สำหรับตัว Aukey Travel Set ตัวนี้จะช่วยให้ปัญหาเหล่านั้นน่ะหมดไป เพราะว่ามันเป็น all in one set นะครับ จะมีปลั๊กแปลงแล้วก็นอกจากจะแปลงเนี่ยยังช่วยให้คุณไม่พลาดเรื่องของการชาร์จนะครับ ในชุดนี้จะมี power bank มาให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในชุดนี้มีอะไรมาบ้าง เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ดู อึ๊บ แกะกล่องออกมาสิ่งแรกที่เห็นนะครับ ก็จะเป็น Universal Travel Plug นะครับ หนึ่ง อัน แล้วก็ตัว power bank ตัวนี้น่าจะ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ หนึ่ง ชิ้น แล้วก็เป็นที่เห็นคือสายอ่าเป็นคู่มือนะครับ คู่มือใช้งาน ตัวนี้เป็นสายชาร์จที่แบบเป็น three in one นะครับ สามหัว หนึ่ง ชิ้น แล้วก็อ่ะยังเหลืออีก หนึ่ง ชิ้น คือซองตะข่ายนะครับ เป็นซองตะข่ายที่ไว้ใช้สำหรับตัวของ power bank นะครับ ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องก็จะมีเท่านี้ครับ ชิ้นแรกนะครับคือ Travel Adapter นะครับ ตัวนี้จะมีโดยรวมแล้วนะครับ รูปร่างจะกระทัดรัดนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ผิวสัมผัสเป็นแบบเรียบด้านนะครับ สัมผัสเอานิ้วแตะแล้วจะไม่มีรอยนิ้วมือนะครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานของตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ จะมี สอง ฟังก์ชันหลักอยู่ในตัวเดียวคือ หนึ่ง ก็คือว่าเป็น Universal Plug นะครับ สามารถใช้ได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ ปลั๊กที่เราคุ้นเคยกันก็จะมีอย่างนะครับ อันแรกก็จะเป็นตัวของ ยู เค นะครับ มีของ อี ยู นะครับ แล้วก็จะมีของ ยู เอส กับออสเตรเลียนะครับ ที่จะใช้ ตัวปลั๊กที่เป็นยื่นๆออกมาเนี่ยอันนี้เป็นอันเดียวกัน แต่ว่าจะมีนะครับจะมีตัวบิดนะครับ บิดตรงๆจะเป็นอเมริกาแล้วก็บิดเฉียงๆตัวนี้จะเป็นออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ นอกจากที่จะเป็น Universal Plug ได้แล้วเนี่ยก็ยังจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ สามารถจ่ายไฟผ่านตัว ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้มีพอร์ต ยู เอส บี อยู่ สาม ช่องนะครับ ยู เอส บี เอ สอง ช่อง และ ยู เอส บี ซี หนึ่ง ช่อง ทั้ง สาม ช่องนี้สามารถจ่ายไฟได้รวมกันนะครับ ทั้งหมด maximum อยู่ที่ สี่ แอมป์นะครับ ที่ ห้า โวลต์ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ เฉพาะ ยู เอส บี A นะครับ A เนี่ยสามารถจ่ายได้ช่องละ สองจุดสี่ แอมป์ maximum ส่วน ยู เอส บี C สามารถจ่ายได้ถึง สาม แอมป์ maximum ครับสำหรับเรื่องของการชาร์จไฟผ่านตัว Universal Plug แล้วก็ตัวที่เป็นอะแดปเตอร์ในตัวนะครับ WEMALL ทดสอบให้ตอนนี้เสียบช่อง ยู เอส บี A นะครับออกมาเข้าที่หัวชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับเข้าตัว Android แล้ววัดด้วยแอปพลิเคชันของ Android นะครับเฉลี่ยแล้วกระแสอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่ง แอมแปร์ตัว Universal Plug ตัวนี้สามารถใช้ได้กับกระแสไฟนะครับ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ เรียกว่าใช้ได้ทั่วโลกนะครับสำหรับปลั๊กตัวนี้ ในส่วนของระบบป้องกันนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยของตัว Universal Plug อันนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับฟิวส์แล้วก็จะมี ฟิวส์สำรองแถมมาให้นะครับ จะป้องกันตัวไฟกระชากนะครับ ป้องกันไม่ให้อุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่ออยู่ไม่ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เราชาร์จผ่าน ยู เอส บี หรืออุปกรณ์ที่เราเสียบผ่านไอตัวปลั๊กแปลงเนี่ยนะครับ ก็คือว่าจะจะช่วยให้ ไม่ให้เกิดอันตรายกับอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับผม สำหรับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ที่อยู่ในเซตของตัว Aukey Travel Kit นะครับ ก็จะเป็นสายชาร์จ ทรี in วัน นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวสายรัดนะครับ เป็นวัสดุคล้ายกับหนังแกะกระดุมออกมานะครับ แล้วเราก็จะเห็นกับสายที่มีความยาวโดยประมาณน่าจะประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ สาม หัวชาร์จด้วยกันนะครับ หัวชาร์จแรกนะครับ ก็จะเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ ใช้กับ gadget ต่างๆ เป็นมาตรฐานกันอยู่แล้วนะครับ อีกอันหนึงก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับสำหรับพวก gadget รุ่นใหม่ๆ จะเปลี่ยนมาเป็น Type C กันแล้วเกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับสำหรับสาวก Apple ก็จะมีของ อ่าเป็นตัว Lightning นะครับ ตัวนี้นอกจากจะเป็นสายที่สำหรับชาร์จไฟได้แล้วนะครับ ยังเป็นสาย Sync หรือสาย Data Transfer ได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของสายชาร์จนะครับ นอกจากจะใช้เป็นสายชาร์จได้แล้ว ยังสามารถใช้เป็นสาย sync หรือสายที่เชื่อมต่อข้อมูลกับคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วย ข้อดีของความเป็นสายถักเนี่ยครับ มันจะทนต่อการหักงอได้ดีกว่าสายที่เป็นแบบสายของพลาสติกนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับที่อยู่ใน Travel Kit นะครับก็คือตัว Power Bank นะครับ Aukey ให้ Power Bank รุ่น ที เค หนึ่ง นะครับมีความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์มากับเซตนี้ด้วยนะครับรูปลักษณ์ภายนอกนะครับมีขนาดเล็กต้องบอกว่าเล็กกระทัดรัดเลยทีเดียวนะครับ วัสดุทำจากพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกด้านสีดำลักษณะจะคล้ายๆคล้ายกับตัวของ Universal Plug นะครับคือมีสีดำด้านแล้วก็ไม่ติดรอยนิ้วมือนะครับสำหรับเรื่องของความบางนะครับตัวนี้บางมากจริงๆเดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูนะครับกับขนาดของตัว iPhone แปด ผมคิดว่ากะจากคร่าวๆจากสายตาแล้วเนี่ยครับบางพอๆกันเลย ในส่วนของพอร์ตนะครับของตัว Power Bank ที เค หนึ่ง นะครับก็จะมีประกอบไปด้วย สาม พอร์ตด้วยกันนะครับ พอร์ตแรกนะครับเป็น Micro ยู เอส บี ในส่วนของ Micro ยู เอส บี เนี่ยใช้สำหรับการชาร์จไฟเข้าให้กับตัว Power Bank ส่วนพอร์ตที่สองนะครับเป็น ยู เอส บี Type C พอร์ตนี้สามารถใช้ได้ทั้งชาร์จเข้าและจ่ายกระแสออกได้สูงสุดถึง สาม แอมป์นะครับ พอร์ตต่อไปคือพอร์ต ยู เอส บี Type A นะครับหรือ ยู เอส บี ที่เป็นตัวใหญ่นะครับตัวนี้ใช้สำหรับจ่ายไฟออกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้สามารถจ่ายไฟได้สูงสุด สองจุดสี่ แอมแปร์พร้อมกับเทคโนโลยี เอ ไอ Power นะครับที่จะช่วยให้ชาร์จเร็วขึ้นสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเรื่องของการชาร์จจาก power bank WEMALL ก็ได้ทดสอบให้ดูนะครับ ตอนนี้หัวชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ เสียบเข้ากับตัว Android นะครับ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันของ Android ในการวัดกระแส power bank นะครับ สามารถจ่ายกระแสได้จากที่เห็นนะครับ ก็คือ maximum อยู่ที่ หนึ่งพัน กับอีก เก้าสิบ มิลลิแอมป์แล้วก็ minimum อยู่ที่ หนึ่งพัน กับอีก สามสิบ มิลลิแอมป์เฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่ง แอมแปร์ครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวถุงตะข่ายนะครับที่วัสดุจะคล้ายๆกับตัวฟองน้ำจะช่วยกันกระแทกให้กับตัว power bank นะครับได้อีกด้วยนะครับครับเป็นยังไงบ้างครับกับตัว Aukey Travel Kit ที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่วางแผนท่องเที่ยว แล้วก็จะได้มีความสุขกับทริปท่องเที่ยวของคุณทั้งทริปนี้ทริปหน้าและทริปต่อๆไปนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้กับ WEMALL เป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ